สวัสดีค่ะช่องยะจ๋าพาปลูกนะคะวันนี้ก็พามา ก่อนจะกลับกรุงเทพนะคะอยู่ที่บ้านยะจ๋าอยู่อยู่ที่นี่ใช่นี่ไม่ใช่ย่านบ้านยะจ๋านะคะมันเป็น บ้านเพื่อนของปู่จ๋าที่เขาทำเป็นรีสอร์ท เขาทำเป็น บ้านพัก นะคะพาหลานมาดูงาน <laughs> พาหลานมาดูงานมีหลานสาวคือ พี่สาวลูกพี่สาว สองคน ผู้หญิงกับผู้ชายนะคะหลาน เนี่ยเขาทำเป็นแนวเป็น บ้านพักนะคะเขาเพิ่งขุดสระ บ้านพักเนี่ยค่ะ ทำเยอะเลยหุยลึกเข้ามานี่เลยอ่ะ ทำอีกไม่ใช่น้อยๆนะนี่ใหญ่นะนี่ เนี่ยค่ะทำสระทำอะไรไว้ ก็คือเขาทำเป็น พามาดูว่าเผื่อหลานเขาอยากจะทำในรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาดู พาดูไปเรื่อยๆก่อนเนี่ยค่ะเขาเริ่มปลูกนู่นปลูกนี่มีกังหันลมด้วย ก็อยู่ที่ อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะคะเดี๋ยวจ๋า พามาอันนี้ ลูกพี่สาว จะกลับกรุงเทพกันวันนี้แล้วค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ห้า วันที่ห้า พฤษภาคมสอง พันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาดูเขาทำขุดระบบเป็นเหมือนเขาทำเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเป็นโคกหนองนาแล้วค่ะแต่ว่าเขาทำแบบย่อมๆแต่เขาเน้นไปทางรีสอร์ทบ้านพักห้องพัก นะคะก็คือเหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบหนึ่งก่อนอยู่ในอำเภอห่างจากบ้านยายจ๋าสองสามกิโลค่ะบ้านเพื่อนของปู่จ๋าเขาก็วางแผนจะกลับมาอยู่ต่างจังหวัดเขาก็กลับมาทำ สร้างบ้านไว้ก่อน สร้างบ้านแต่คือเขามีเงินทุนเยอะเนาะส่วนยายจ๋าเงินทุนไม่เยอะยายจ๋าก็เลยแบบว่าทำตามงบน้อยไป ก็ดูว่าทำได้แค่ไหน เนี่ยค่ะเขาเริ่มปลูก ขุดแล้วก็ปลูก เห็นไหม ขุดแล้วปลูกแบบนี้ค่ะ เริ่มปลูกถั่วปลูกแตงทำค้างแต่เขามีเงินทุนเขาจ้างคนทำได้นะคะ เขาทุนเยอะเงินเขา เขาพอจะคนที่จะพอมีเงินทุนแต่อย่างยายจ๋าต้องลงมือเองหมดทุกอย่าง ทุนน้อยก็ทำไปตามน้อยนะค่อยๆทำแต่ยายจ๋าอายุเยอะแล้ว ก็เลยแบบ ไม่รู้จะจะนั่นได้แค่ไหนก็ทำไปตามน้อยก่อนค่ะเดี๋ยวยายจ๋าพาดูนะคะ
ตอนแรกเอ๊ะตัวใดมาตัวใดวัวว่ามันเก็บตัว
ค่ะ เนี่ยค่ะฟาร์มใหญ่ ไหนวัวไหนวะ
วัว
โอ้ครบวงจรละที่นี่ก็มีแรงปุ๋ยละ
เออวัว เออนั่นแหละ เดี๋ยวนี้ค่อยๆเฮ็ดไปนี่นะที่เขาจ่อเพื่อน
ว้า ว เนี่ยนะ
เออ
บาดาลนะ
เออบาดาลน่ะโอ้เค็มมากเจอตาน้ำใหญ่
ที่ว่าเก็บเนี่ยนะ อืมสองเลย
พี่
เลยเนี่ย
พี่ปูใส่เงินเท่าไหร่เจาะบาดาล
เจอบาดาลของพี่พร้อมโซลาร์เซลล์ประมาณก็เกินสี่หมื่นยังมากอ่ะ
ไอ้จักจักเม็ด
โอ้ลงไปจังเม็ดว่า
ทะเลเรียกเรียกพี่อ่ะค่าค่าน้ำทะเลสี่สิบค่าน้ำนี่แปดสิบ
จังเม็ดว่า โอ้
เอาไปตรวจน้ำดู
น้ำทะเลสี่สิบอ่ะแต่น้ำ
น้ำเค็ม
ใช่
ที่แปดสิบอ่ะลูก
ใช่แปดสิบอะสองเท่า
อืม
อู้มะม่วงดก ดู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 
อืมมะม่วงเอาไปกินได้นะ
มะม่วง
ต้น
มะม่วง
อุ้ยมีเยอะอยู่
น้อยๆก็ดกเนาะ เต็มท้ายรถอยู่
แต่มันบ่อร่อยมะม่วงพวกเนี้ยมะม่วงสวยงาม
มันมันเป็นอาทูอีทูนี่
อาทูอีทูอยู่ตรงนู้นเห็นบ่ลูกแอปเปิลน่ะ เอออาทูอีทูอ่ะ
อืม สวยแอปเปิลนะแต่ว่ามันไม่อร่อย
ถ้ามะม่วงกินน่ะปลูกแก้วขมิ้นกับขายตึก
ใช่ อยู่ที่บ้านก็แก้วขมิ้น
ปลูกแก้วขมิ้นกับขายตึก
โอ้ยดูมะม่วงค่ะเนี่ยมะม่วงมะม่วงเหมือนเหมือนตะทูนเอาไปให้ไง
น้ำดอกไม้มันเต็ม เสีย
โอ้ดูมะม่วงค่ะ ลูกใหญ่มากลูกละกิโลกว่า
เออแก้วขมิ้นกินดี กับขายตึกนะที่เป็นเนื้อเดียวกันนะเหลืองๆน้อยๆแต่อยู่นี่เขาบ้านในนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มะม่วงสวยงามไม่ต้องไปกินมันมันไม่แซ่บเลย มันไม่แซ่บเลย ไม่อร่อยเลย
ไม่เซ่ อ่ะเจ้าของรีสอร์ท
ไอ้พวกพวกมะขามเทศด้วยนะ
อ่ะพี่ปู เจ้าของรีสอร์ทปูแปดแปดค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอ้ยเพื่อนคิดถึงเพื่อน
ค่ะเดี๋ยวเนี่ยค่ะ ใครแวะผ่านไปผ่านมาแถวชัยภูมินะคะอำเภอคอนสวรรค์มาแวะได้นะคะ
เนี่ย
ปูนิ่มแปดแปดค่ะ อยู่เลยอำเภอตัวอำเภอมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
ค่ะ
มาแวะได้